ต่อที่ประเด็นของทางคุณ ชูวิทย์ก็แล้วกันเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะคะ ประเด็นของ ขออนุญาตที่จะไปรายงานของคุณชูวิทย์นะคะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยใจหายใจคว่ำเลยที่คุณชูวิทย์นะคะ ได้ออกมาในลักษณะแบบนี้ คุณชูวิทย์นะคะได้ได้รายงานบอกว่า ดีลลับนะคะ รัฐบาลใหม่เนี่ยไม่มีก้าวอ่ะไม่มีพรรคก้าวไกลแล้วนะขอขอให้ทุกคนเนี่ยทำใจ บอกว่าดีลลับนะคะ รัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลไม่มีก้าวไกล มีการเจรจาลับนะคะ ผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้ว รวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งได้เพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทย พลังประชารัฐ แล้วก็ประชาธิปัตย์แล้วก็ชาติไทยพัฒนา สวเนี่ยผ่านฉลุยแน่นอนนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบหก สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอน แล้วก็ สูตรลับเจรจาตกลงไฟเขียวผ่านตลอด แถมด้วยดีลพิเศษแพ็กเกจนะคะ ในการกลับบ้านของทักษิณชินวัตร รายงานไปถึงทักษิณนะคะ ที่ตอนนี้รออยู่ที่สิงคโปร์แล้ว ก็แสดงว่าเขาไปรออยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละ ติดตามกันตอนต่อไป รายงานนี้ได้ยืนยันถึงตัวตนของคนเจรจา แต่ขอปิดแหล่งข่าวสักนิดนึง เมื่อใช้วิชาโจรการเมือง จรรยาโจรต้องมี แต่ขอไม่เอ่ยชื่อผู้ร่วมวงเจรจา รายงานเพิ่มเติมแจ้งว่าก้าวไกลนั้นเสี่ยงเกินไป พิธาไปไม่ถึงฝั่งฝัน ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้ถึงเบื้องหลังว่านักการเมืองนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่ ตอนหาเสียงทำให้มีข่าวกันทุกวี่ทุกวันเลย กรอกใส่หูให้คนเนี่ยจำได้ แต่พอเลือกตั้งเสร็จดันไปทำอะไรกันแบบลับๆล่อๆ ไม่ให้คนเนี่ยเห็น เจรจาดีลลับนะคะ ตลบหลังประชาชน ลืมที่หาเสียงกันเอาไว้หรือยังไงวะ กลิ่นเหม็นเน่า ประชาธิปไตย จอมปลอม เริ่มโชยมาแต่ไกลนะคะ ก็อันนี้เป็น status นี่ฮะ status ที่ทางคุณ ชูวิทย์เนี่ยได้พูดครั้งล่าสุดเลย แล้วเราเห็นตั้งแต่ที ทีแรกเลยที่คุณชูวิทย์ได้โพสต์เมื่อประมาณ เจ็ดนาทีอ่ะ คือคุณชูวิทย์พูด เอ่อ ไม่ใช่โพสต์ได้ประมาณ ห้านาที เจ็ดนาทีอ่ะ มีอยู่พอดี มีก็ได้อ่านแล้วก็แบบโหรู้สึกทำใจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันถามว่ามันเหนือความคาดหมายไหม มันก็ไม่เหนือหรอก เพราะทุกคนก็ ก็ทำใจไว้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็มองเห็นลู่ทางแต่ที่แรกแล้วว่า เราไม่ได้ชนะแบบแลนสไลด์ไง ก็คือมัน มันเหมือนคล้ายๆว่ามัน มันเกลี่ยกันระหว่างคะแนนทั้งสองพรรคนะคะ มันก็เลยทำให้กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้วก็เห็นถึง ลู่ทางของการแตกแยกในส่วนของพรรคแดงกับพรรคส้มอะนะเราก็เราก็คิดอย่างนี้อยู่แล้ว นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะมี่ขอดูก่อน อืม เดี๋ยวนะมี่ขอดูความคิดเห็น ของอ่าเพื่อนๆนิดนึงนะคะบางคนก็ อ่าอาจจะมองว่าทางคุณชูวิทย์เนี่ยเอ่อไม่น่ามาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะคะอย่างเช่นคุณ You Have Me นะบอกว่าพักพักได้ก็พักใช่ไหมคะเออ อ่าคุณจิตตานะคะบอกว่าชูก็เยอะเกินถ้าไม่จริงนี้เสียหมา <laughs> นะคุณหลินบอกว่าชูวิทย์กลายเป็นเน็ตไอดอลนะคะทางด้านการเมืองไปแล้วนะคะ คุณชัดอ่าคุณรัชดานะคะบอกว่าถ้าคิดจะเปิดจะปิดทำไมตาชูนะคะเออว่ากันไปนะบอกว่าถ้าไม่จริงก็เสี่ยมทำให้ส้มแดงทะเลาะกันนะคะเออที่ผ่านมาเขาก็พูดในลักษณะแบบนี้นะคะคุณโจนะคะบอกว่าคุณชูวิทย์มันออกมาแยกมวลชนจากเด็กๆกำลังดังกลบข่าวเด็กด้วยกันไม่รู้หรือพี่น้องนะอันนี้เป็นความคิดของคุณโจสามหลุมเนาะ แล้วก็อ่าคุณอ้วนพิวบอกว่านี่ขนาดยังไม่ได้บริหารนะอุปสรรคเยอะเกินมันนานเกินกว่าจะถึงการจัดตั้งเป็นพรรคฝ่ายค้านเถอะแสดงให้เห็นคนตาสว่างเพิ่มในสมัยหน้าประชาชนเลือกคุณ อ่าอีกมากนะคะแล้วก็บอกว่า คุณยูแฮปมีบอกว่ายึกยักนะคะแล้วก็คุณหลินบอกว่าโทโทนี่เนี่ยคงจะรู้ว่าจะหมดอายุขัยเลยจะรีบกลับบ้านก็ถูกต้องอ่ะเพราะว่าเขาก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอ่ะเนาะ อืมคุณก้าวนิ้วบอกว่าเชื่อชูวิทย์ได้นะคะคุณเด็กสร้างบ้านนะคะมาแล้วบอกว่าอ่าคุณวิโรจน์เหมือนกันเลยครับถึงเพื่อไทยจะเป็นฝ่ายค้านก็ไม่เสียใจเมื่อก้าวไกลอยากเป็นรัฐบาลจนตัวสั่นก็ถอยออกมาดูห่างๆแค่นั้นเองคือจะใช้คำว่าเป็นรัฐบาลจนตัวสั่นมันก็น่าจะไม่ถูกนะเพราะว่าถ้าจะบอกว่าตัวสั่นก็ต้องพูดกันอย่างแฟร์ๆว่ามันก็สั่นกันทั้งหมดแหละมีสสคนไหนบ้างที่ไม่อยากเข้าไปเป็นรัฐบาลซึ่งณวันนี้คนที่คนที่สั่นร่วมด้วยช่วยกันสั่นก็น่าจะเป็นเพื่อไทยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเอ่อเลือกใช้คำนี่ก็เออก็ก็ก็มองเห็นถึงเจตนานะว่าเออมันมันก็เต็มไปด้วยการแขวะนะเรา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 ต้องขอเรียนตามตามตรงเพราะว่า มีคนไหนที่สามารถมาแย้งมีได้ว่ามีพรรคการเมืองไหนบ้างที่ไม่อยากเป็นรัฐบาล ก็คือเลือกตั้งมาแล้วกูอยากจะเป็นฝ่ายค้านมีไหมเอ่ย นะคะเพราะฉะนั้นมี่ขออนุญาตที่จะเอ่อแย้งคุณเด็กสร้างบ้านตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเราเราเข้าใจอะนะว่าความรู้สึกของคุณเด็กสร้างบ้านพอคุณเด็กสร้างบ้านเลือกใช้คำลักษณะแบบเนี้ยมาฟาดหน้าทางพรรคก้าวไกลเงี้ยมี่ก็เลยต้องขออนุญาตตอบนิดนึงว่าเออมันคงไม่มีหรอกพรรคไหนที่ไม่อยากจะเป็น รัฐบาลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะบอกว่าอยากจะเป็นรัฐบาลจนตัวสั่นก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเนี่ยอย่างตอนเนี้ยคืออ่าโด่งอรชัยเนี่ยถามว่าสั่นไหมอะสั่นไหมในการที่ออกมาเชียร์แบบเปิดหน้าแบบนี้เลยก็คือเห็นไหมคะว่าก็สั่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตตอบนะคะว่าเพราะว่าเออพอเห็นแล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเหมือนกับว่าเออก็ก็คล้ายๆว่ามีมีอคติไปนิดนึงนะคะ คุณวิโรจน์บอกว่าถึงก้าวไกลเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ถึงกับเสียใจเป็นฝ่ายค้านสี่ปีทีนี้ก็แข็งโป๊กนะคะอืม คุณ แอล ดี บอกว่าก้าวไกลบริสุทธิ์เกินเฮียตั้งรัฐบาลร่วมนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะอยากให้ทุกคนร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยสนุกดี อืม นะคะก็ก็พูดคุยกันไปนะคะอันนี้มีถ้ามีตอบได้มีก็จะตอบให้นะคะ อืมเห็นไหมเนี่ยอ่าเพื่อนๆก็ช่วยกันตอบนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะมี่จะบอกตลอดว่ามี่ยินดีที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดีเบตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอันไหนอยากจะให้มี่ตอบก็สามารถที่จะสอบถามได้ อืมเห็นไหมคะว่าในสิ่งที่มี่พูดเนี่ยคือมันมันชัดเจนอะว่าคือทุกพรรคอะใครๆก็อยากเป็นนายกรัฐมนตรีใครๆก็อยากเป็นรัฐบาลอยู่แล้วแม้กระทั่งเสรีพิสุทธิ์ซึ่งได้คะแนนเสียงเดียวเนี่ยคือตัวเขายังบอกเลยว่าเอ่อเขาเนี่ย เป็นหัวเดียวกระเทียมลีบ เขาเนี่ยได้แค่เสียงเดียวแต่ถ้าเกิดว่าพรรคไหนเนี่ย จะให้โอกาสเขาในการเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นกลาโหมยุติธรรมอะไรเขาก็ยินดีเห็นไหมคะนี่ขนาดเขาเสียงเดียวนะเขายังโยนหินถามทางเลยว่าจะให้โอกาสเขาไหมเห็นไหมคะมี่ถึงได้บอกว่ามี่พูดด้วยความยุติธรรมนะว่าถ้าเกิดว่าอันไหนอธิบายได้มี่ก็จะอธิบายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดว่ามี่พูดไม่จริงก็สามารถแย้งได้นะอืม เดี๋ยวนะเจออีกคนนึงนะคะคุณอะไรเอ่ยคุณเด็กดีนะคะบอกว่าเด็กสร้างบ้านช่องนี้เขาอวยก้าวไกลทั้งที่ข้างหลังนี้เป็นพันธมิตรทั้งนั้นคือคุณเด็กดีต้องต้องเอาเหตุผลมาคุยกันเนาะก็คืออ่าการที่ก้าวไกลเขาชนะเสียงอ่าของการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคะแนนสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้มีการตีแผ่ออกมาว่าสลิ่มเท่าไหร่ พันธมิตรเท่าไหร่หรือว่าเป็นแดงกลับใจเท่าไหร่นะเป็นชาวบ้านธรรมดาเท่าไหร่อันนี้ต้องให้ความแฟร์นิดนึงนะเวลาที่แสดงความคิดเห็นเนี่ยไม่น่าจะใช้แบบเขาเรียกอะไรอคติของตัวเองนำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราถามนิดนึงว่าในพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เอาสสอย่างพวก สมศักดิ์เทพสุทินนะหรือว่าใครอ่ะพ่อของมดดำอย่างเงี้ยสุชาติตันเจริญอย่างเงี้ยหรือว่าทางสุริยะใสไม่ถามนิดนึงอันเนี้ยสามารถจะบ่งบอกได้ไหมว่าเป็นเผด็จการหรือเปล่า หรือว่ากันกันนิดอย่างเงี้ยตอบมี่ได้ตอบมี่ได้นะคะคุณเด็กดีคือมี่ถึงได้บอกไงว่าเราจะตอบโต้ด้วยความเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้าคุณถามมี่มี่ก็จะถามคุณกลับ และให้คุณตอบอย่างยุติธรรมด้วยนะ อย่าใช้แบบลักษณะแบบอคติเพราะว่าเนี่ยในการที่คุณมาฟาดว่าก้าวไกลเนี่ยเต็มไปด้วยพันธมิตรกปปสเพราะฉะนั้นมีขออนุญาตถามกลับว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นคะแนนบริสุทธิ์มากเลยใช่ไหมเอ่ยเป็นประชาธิปไตยตาใสกันทั้งหมดเลยหรือเปล่านะอย่าลืมตอบด้วยนะคะมิจะรอ อืมมี่มี่ชอบมากเลยอ่ะอยากอยากจะดีเบตแบบนี้มากเลยชอบจริงๆ อืมนะ อ่าก็ก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะอย่าลืมนะคะตอนนี้มีรอคำตอบของทางอ่าคุณเด็กดีหรืออะไรเนี่ยแหละ นะชอบจริงๆอืมนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่ามี่จะไปอธิบายถึงไหนโอเคนะคะก็จบในส่วนของคุณชูวิทย์กันละกันนะคะมี่จะได้ไปประเด็นอื่นเนาะ